สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับ King เช่นเคยนะครับ King Toyota วันนี้ King มีวิธีนะครับ เทคนิคเล็กๆ น้อยๆ กับการใช้ระบบ Cruise Control ของ Toyota Ativ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งจะมีนะครับ ก็ลูกค้าหลายๆ คนที่ถามเข้ามา เดี๋ยววันนี้ King จะทำให้ดูว่าการใช้งานทำยังไงนะครับ Cruise Control ง่ายๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยเนาะตัวนี้นะครับจะเป็นปุ่มสำหรับใช้ตัว Cruise Control หรือระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ แต่เราจะใช้นะครับในเวลาที่เราเดินทางอย่างเช่น ไปต่างจังหวัดรถไม่ติดนะครับ เราอยากให้รถเราเนี่ยวิ่งเองโดยอัตโนมัติในความเร็วที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ คงที่นะครับ เราต้องทำยังไงบ้าง สิ่งแรกนะครับ นี่คือปุ่ม Cruise Control ทั้งหมดนะครับอ่าสมมุตินะครับหนึ่งเลยวิธีการใช้งานนะครับ กดตรงนี้นะครับ เพื่อเปิดระบบ พอกดตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับ สังเกตนะครับ มันจะมีไฟขึ้นนะครับ พอไฟขึ้นสมมุติตอนนี้รถเราขับอยู่ที่ หกสิบ นะครับ เราก็เข้ามาที่ตรงเซตแล้วก็กดบวกนะครับ กดบวกอย่างเช่นรถเราขับอยู่ที่ หกสิบ มันก็จะไปเซตที่ หกสิบ ให้ แล้วเราสามารถกดบวกขึ้นไปนะครับอ่าจนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วจะทำให้รถเราวิ่งเองโดยอัตโนมัติ แต่ระบบนี้นะครับคิงต้องบอกก่อนว่า ถ้าสมมติมีรถคันข้างหน้าอยู่แล้วเราแตะเบรกระบบจะหายไปนะครับ เราก็จะขับเองนะครับ โดยการเหยียบคันเร่งเอง แต่ถ้าเราอยากกลับมาใช้ระบบอีกโดยที่ไม่ต้องเซตใหม่นะครับ เราแค่กดปุ่มบวกนะครับ ระบบก็จะกลับไปเซตที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เหมือนเดิม เห็นไหมครับ วิธีการใช้งานง่าย ๆนะครับ เห็นลูกค้าถามเข้ามาเยอะนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม